ยอดนักสืบ Shikanoin Heizou ตัวละครสี่ดาวที่ไม่เหมือนใคร สายเตะต่อยตัวแรกของเกม ข้อมูลตัวละคร สกิล กลุ่มดาว อาวุธ อาร์ติแฟกต์ ครบจบในคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปพรีวิวหรือว่าคลิปข้อมูลของตัวละคร Shikanoin Heizou ตัวละคร สี่ ดาวที่มาพร้อมกับ patch สองจุดแปด นี้นะครับ อีกหนึ่งความแปลกใหม่ของเกมนี้เลยทีเดียวครับ ตัวละครนี้ไม่รอช้ากันดีกว่าเนาะไปดูกันเลยครับ
Repealed, I no longer have any grounds to officially arrest him. Then again, I guess something very interesting is about to happen. That's it. I'm taking this case over.
มาเริ่มกันที่ข้อมูลตัวละครกันก่อนเลยนะครับ Shikanoin Heizou นะครับเป็นตัวละครยอดนักสืบคนหนึ่งครับที่ทำงานอยู่กับตำรวจของอินาซุมะเขาเนี่ยเป็นหนุ่มน้อยที่มีความเฉลียวฉลาดหลักแหลมมากๆครับช่วยไขคดียากๆในอินาซุมะเนี่ยได้ตลอดเลยครับเฮโซนะครับมาในรูปแบบของตัวละครสี่ดาวสื่อเวทธาตุลมนะครับผมการเลื่อนขั้นตัวละครเฮโซนะครับจะได้ค่าโบนัสลมนะครับผมสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ณ เลเวล เก้าสิบ ครับส่วนตัวละครนี้นะครับจะเป็นตัวละครสายกึ่งไปทาง damage หน่อยค่าพลังโจมตีที่ให้มาเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า นะครับซึ่งก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับผมสำหรับตัวละครสี่ดาวนะไอเทมเลื่อนขั้นตัวละครแล้วก็ไอเทมอัพพรสวรรค์เนี่ยอยู่ทางด้านล่างนี้นะอย่าลืมไปหาเตรียมกันไว้นะครับ ถัดมาครับเรามาดูการโจมตีปกติของเฮโซกันครับฟูโดสไตล์ Martial Art เขาเป็นตัวละครสื่อเวทนะครับแต่ว่าทุกการโจมตีของเขาเนี่ยจะเป็นระยะใกล้หมดเลยนะครับผมจะเป็นการโจมตีต่อเนื่อง ห้า ครั้งครับเตะศอกเตะเตะรัวๆแล้วก็เตะหมุนนะครับผมชาร์จโจมตีกับพุ่งลงโจมตีเนี่ยก็ไม่มีอะไรพิเศษครับแต่โดยรวมแล้วการโจมตีปกติก็ถือเป็นธาตุลมทั้งหมดนะครับผม ถัดมาครับเรามาดูสกิลธาตุกันบ้างครับอันนี้เป็นหนึ่งในความเท่ของตัวละครนี้เลยครับกับ Heartstopper Strike ในสกิลธาตุนะครับจะมีการกดใช้ได้สองแบบครับถ้าเรากดใช้เลยตัวของเฮโซเนี่ยจะต่อยไปด้านหน้าทำ damage อยู่ที่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากค่า Attack นะครับผมส่วนถ้าเกิดว่าเรากดค้างในสกิลธาตุนี้นะครับผมจะมีการชาร์จก่อนต่อยได้นะครับผมสามารถสะสม stack เนี่ยที่เขาเรียกว่า Decretion Stack ได้สูงสุดถึง สี่ ระดับซึ่งเจ้า Decretion Stack เนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ขึ้นข้างๆตัวครับจะมีไล่ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ stack นะแล้วก็ต่อยออกไปครับทุกๆ stack ที่เราเก็บนะครับผมจะได้รับโบนัส damage เพิ่มขึ้นไป หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ ต่อระดับครับ ก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะณเลเวลสิบเนี่ย แล้วเจ้า Decretion Stack นี้นะครับผมเราสามารถเก็บสะสมเอาไว้ได้นานถึง หกสิบ วินาทีด้วยกันครับ และถ้าเกิดว่าเราชาร์จ สี่ ระดับแล้วนะครับ เราจะได้เอฟเฟกต์หนึ่งอย่างครับ ที่เรียกว่า Conviction นะครับผม หรือว่าเรียกง่ายๆก็คือชาร์จเต็มกำลังแล้วจะแรงขึ้นครับ เป็นโบนัสทำให้เราต่อยแรงขึ้นไปอีก สองร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ โบนัสเพียบไปหมดเลยทุกคน ถ้ารวมกันแล้วนะครับ สองร้อย ตรงนี้นะ บวกกับเจ้า สี่ร้อยสี่ stack ด้านบนเป็น หกร้อย แล้วนะครับ แล้วตัวสกิลเนี่ยอีก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ รวมๆแล้ว damage เนี่ยก็เป็นหลักพันเปอร์เซ็นต์อยู่เหมือนกันนะทุกคน ซึ่งนอกจากจะแรงขึ้นแล้วนะครับ ก็ยังกว้างขึ้นด้วยนะสำหรับการชาร์จในสกิลธาตุนี้ cooldown ของสกิลธาตุนี้จะอยู่ที่ สิบ วินาทีครับผม เมื่อกี้เราชาร์จต่อยไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามากระโดดเตะที่สกิล ulti กันบ้างครับ กับ Wind Master Kick เฮโซจะทำการกระโดดขึ้นไปกลางอากาศครับ แล้วก็เตะเป็นกระสุนลมออกไปข้างหน้า ทำ damage อยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ถือว่าไม่เบาเลยทีเดียวนะ พอระเบิดออกปุ๊บ จะมีการดึงดูดหรือว่ารวบ monster ในบริเวณใกล้เคียงเนี่ยมารวมกันด้วย อันนี้เป็นการรวบมอนแบบเล็กๆนะครับผม และถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยติดธาตุใดๆอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุน้ำแข็ง หรือธาตุไฟฟ้าก็ตาม จะทำให้เกิดระเบิดออกต่อเนื่องทำ damage เสริมเข้าไปตามธาตุที่ติดกับ monster ครับ ซึ่งการระเบิดนี้นะครับจะติดได้สูงสุดอยู่ที่ สี่ ศัตรูนะ หรือว่า สี่ ตัวนั่นเองครับ ทำ damage เสริมไปเล็กน้อยอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ cooldown ของสกิล ulti จะอยู่ที่ สิบสอง วินาที แล้วก็ใช้พลังงานเพียงแค่ สี่สิบ หน่วยเท่านั้นครับ ถัดมาครับ เรามาต่อกันที่พรสวรรค์ติดตัวเลยครับ กับ Pre-existing Guilt หากมีเฮโซอยู่ในทีมนะครับ จะลดการใช้พลังกายในการวิ่งลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ พรสวรรค์ติดตัวถัดมา Paradoxical Practice เมื่อเฮโซทำการ combo กระจายครับผม เขาจะได้ stack Decretion Stack มา หนึ่ง stack ทันที แล้วก็จะเกิดขึ้นทุกๆ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีครับผม อันนี้เรียกว่ามีประโยชน์กับเฮโซมากๆเลย โดยที่ปกติแล้วเราจะต้องไปยืนชาร์จในสกิลธาตุถึงจะต่อยออกไปแรงๆได้ แต่พอเรามีพรสวรรค์ติดตัวนี้ปุ๊บนะครับ เราเพียงแค่ติด combo ธาตุอะไรก็ตามนะ เราจะได้ Decretion Stack มาสะสมเอาไว้ เก็บครบ สี่ อันแล้วต่อยออกไปได้เลย ก็จะเป็นการชาร์จแบบเต็มกำลังเลยครับ โดยไม่ต้องมาเสียเวลาชาร์จเลยครับ พรสวรรค์ติดตัวสุดท้ายนะครับกับ Penetrative Reasoning หลังจากที่เรากดใช้สกิลธาตุนะครับผมต่อยออกไปเรียบร้อยแล้ว จะทำการเพิ่มชำนาญธาตุให้กับทั้งทีมครับ แปดสิบ หน่วย แต่ว่าเฮโซเนี่ยจะไม่ได้นะครับ เป็นระยะเวลาทั้งหมด สิบ วินาทีด้วยกันครับ หลังจากที่เราได้เห็นสกิลทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาวิเคราะห์จุดเด่นแล้วก็จัดทีมให้เฮโซกันครับสำหรับเฮโซนะครับก็เป็นตัวละครที่มีความโดดเด่นไม่แพ้ตัวละครอื่นเลยนะ เป็นสื่อเวทระยะใกล้นะครับโจมตีเป็นธาตุลมตลอดเวลา ซึ่งความสามารถนี้นะครับจะทำให้ตัวละครเฮโซเนี่ยเอาไป combo กับตัวอื่นๆเนี่ยได้ง่ายมากเลยครับ เป็นตัวกระจายธาตุชั้นดีเลยครับสำหรับตัวละครนี้ แถมตัวละครนี้นะครับยังเหมาะกับผู้เล่นที่เป็นสายฟรีด้วยนะ เพราะการเล่น combo ธาตุนะครับบาง combo อย่างเช่นชาร์จไฟฟ้า overload กระจายแบบนี้นะครับผมเขาจะแรงตามค่าชำนาญธาตุแล้วก็เลเวลของตัวละครครับซึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องมีอาวุธ ห้า ดาวหรืออะไรแบบนี้เลยก็แรงได้แล้วเนี่ยเอาไป combo เยอะๆเนี่ยเฮโซเหมาะมากๆครับสำหรับในสกิลธาตุของเขานะครับก็มีการชาร์จโจมตีที่รุนแรงนะแล้วก็มีการเพิ่มชำนาญธาตุให้กับทีมด้วย ส่วนสกิล ulti นะครับก็เป็น damage ที่รุนแรงเช่นกัน แล้วก็ได้ระยะนิดนึงด้วย แล้วก็เป็นสกิลที่ cooldown ค่อนข้างไวแล้วก็ใช้พลังงานน้อยมากๆครับ ถัดมาเรามาดูตำแหน่งของเฮโซกันบ้างครับ ตัวละครนี้เนี่ยเหมาะกับการที่เอาไว้ในสนามมากๆเลยนะครับผม ก็เลยจะเป็นตัวละครที่เป็นตำแหน่ง damage หลักครับผม แล้วก็เป็นตัวกระจายธาตุไปในตัวด้วยนะ ส่วนการเล่นของเฮโซนะครับผมเราก็จะสลับมาเตะต่อยเตะต่อยด้วยการโจมตีปกตินะครับ เก็บ stack เสร็จแล้วเราก็มาใช้การชาร์จ แล้วก็ต่อยสกิลธาตุลงไปครับผมทำ damage อย่างรุนแรง ส่วนสกิล ulti เนี่ยก็สลับมาใช้เมื่อมันมานั่นแหละทุกคน เรียกว่าตัวละครนี้เนี่ยไม่ต้องคิดเยอะครับ เตะต่อยเตะต่อยสกิลธาตุมาก็ต่อยลงไปสกิล ulti มาก็เตะลงไป แค่นั้นเลยครับไม่ต้องคิดเยอะเลย ส่วนการจัดทีมของตัวละครเฮโซนะครับจะเหมาะกับการเอาไปเป็น damage หลักให้กับทีมที่เรียกว่าทีม combo ธาตุหรือว่าทีมชำนาญธาตุนะครับผมเราก็จะมองหาตัวละครที่ติดธาตุดีๆในธาตุต่างๆมาครับอย่างเช่นธาตุไฟอย่างเชียงหลิงธาตุน้ำอย่างโคโคมิเย่หลานหรือว่าซิงชิวธาตุน้ำแข็งอย่างเคยะหรือโรซาเลียธาตุไฟฟ้าอย่างเปยโตฟิชแล้วก็ชิโนบุครับใครคิดอะไรไม่ออกเนี่ยก็หยิบตัวละครพวกนี้ใส่ลงไปสักในทีม สองสาม ตัวให้มันต่างธาตุกันครับก็เกิด combo ตูมตามแล้วทุกคน ถัดมาครับเรามาต่อกันที่หัวข้อกลุ่มดาวของตัวละครเฮโซกันดีกว่าครับสำหรับกลุ่มดาวที่หนึ่งนะครับ Name Juvenile Casebook หลังจากที่เฮโซเข้าสนามนะครับผมการโจมตีปกติของเฮโซเนี่ยจะเร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน ห้า วินาทีครับ แล้วเขาจะได้ หนึ่ง Decretion Stack มาทันที เอฟเฟกต์นี้เนี่ยจะเกิดขึ้นทุกๆ สิบ วินาทีครับ นอกจาก combo กระจายได้ Decretion Stack แล้วเนาะตัวของหมู่ดาวที่หนึ่งเนี่ยก็ยังช่วยไปอีกนะครับผมโดยรวมแล้วผมว่าการเก็บการชาร์จต่อยเนี่ยจริงๆไม่ต้องไปเสียเวลายืนชาร์จเลยทุกคน มีพรสวรรค์ติดตัวมีกลุ่มดาวเนี่ยก็แทบไม่ต้องชาร์จแล้วครับถัดมาครับกลุ่มดาวที่สอง Investigating Collection เมื่อเราใช้สกิล ulti เตะเป็นระเบิดลมออกไปข้างหน้านะครับพอระเบิดออกปุ๊บจะมีการดึงดูดหรือว่ารวบ monster ในบริเวณใกล้เคียงเนี่ยมารวมกันด้วย อันนี้เป็นการรวบมอนแบบเล็กๆนะครับผม และกลุ่มดาวที่ สาม ครับ Esoteric Puzzle Book เพิ่มเลเวลของสกิลธาตุมา สาม ขั้นทันที แล้วก็เพิ่มเลเวลสูงสุดไปเป็นที่ สิบห้า ครับ มาต่อเนื่องกันที่กลุ่มดาวที่ สี่ ครับ Tome of Lies การระเบิดย่อยของสกิล ulti ที่เป็น damage เสริมเล็กๆนะครับ ที่มันเป็น สี่ ครั้งนะทุกคน ถ้าเกิดว่ามันระเบิดไปครั้งแรกนะครับผมเราจะได้ค่าพลังงานมาทันที เก้า หน่วยครับผม แล้วก็อีก สาม ครั้งที่เหลือนะครับผมเราจะได้มา หนึ่งจุดห้า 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 รวมแล้วก็เป็นทั้งหมด สิบสามจุดห้า หน่วยด้วยกันครับ หรือสรุปง่ายๆ ถ้ามอนสเตอร์ติดธาตุใช้สกิล ulti ไปก็ได้พลังงานคืนมา สิบสามจุดห้า หน่วยนั่นเองครับ มาต่อกันที่กลุ่มดาวที่ ห้า นะครับผมกับ Secret Archive เพิ่มเลเวลของสกิล ulti มาทันที สาม ขั้น แล้วก็เพิ่มเลเวลสูงสุดไปเป็นที่ สิบห้า ครับ และก็มาถึงกลุ่มดาวที่ หก สุดท้ายครับกับ Curious Case ไฟว์ ทุก Decretion Stack ที่เราเก็บมานะครับผมจะได้อัตรา cri เสริมมา สี่เปอร์เซ็นต์ Decretion Stack เนี่ยจะเก็บได้ สี่ stack ก็รวมแล้ว สิบหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับอัตรา cri นะครับผมสำหรับการต่อยในสกิลธาตุนะ ยังไม่พอครับ หากเราเก็บครบ สี่ stack แล้ว Activate ตัวของ Conviction Stack นะครับผมหรือว่าการเก็บ stack เต็ม สี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะได้ความแรง cri สูงขึ้นไปอีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในสกิลธาตุครับ อย่างที่ผมบอกเลยทุกคนว่าสกิลธาตุของเขาเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยต่อยทีเนี่ยแรงมากๆนะครับ หลังจากที่เห็นกลุ่มดาวกันไปแล้วนะครับ เอ๊เพื่อนๆจะเปิดกลุ่มดาวกันเท่าไหร่ดีครับสำหรับเฮโซสำหรับผมนะครับเฮโซเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่กลุ่มดาวที่ศูนย์ก็น่าเล่นแล้วครับ กลุ่มดาวเนี่ยก็จะมาช่วยเสริมความสามารถต่างๆแหละ แต่ด้วยความที่ตัวละครนี้นะครับเขาเน้นเรื่องของการต่อยติดธาตุลมไปเรื่อยๆ กระจายธาตุไปเรื่อยๆนะครับผม กลุ่มดาวต่างๆเนี่ยเลยไม่ค่อยจำเป็นมากครับ กลุ่มดาวที่หนึ่ง stack ที่เก็บง่ายขึ้นอันนี้กระจายอยู่เรื่อยๆ ก็แทบจะไม่จำเป็นเลยครับ กลุ่มดาวที่ สอง ดึงดูดมอนก็ดูดแค่นิดเดียวเท่านั้นครับ กลุ่มดาวที่สี่เนี่ยฟื้นฟูพลังงาน แล้วตัวเฮโซเองไม่ได้มีค่าหลอดพลังงานเยอะเลยครับ ถ้าจะน่าสนใจจริงๆ จะอยู่ที่กลุ่มดาวที่ สาม กับ หก ครับผม ที่จะมาเสริมความแรงของการชาร์จต่อยของเราเนี่ยให้แรงขึ้นครับผม เน้นย้ำอีกครั้งว่ากลุ่มดาวที่ศูนย์ก็น่าเล่นแล้วนะตัวละครนี้ อันนั้นแน่ใครที่กำลังมองหาเพชรมาเปิดตัวละครเฮโซแล้วก็ผมขอแนะนำร้านเติมเงินนี้เลยครับ RICHMAN SHOP ครับผม ร้านเติมเงินที่ไม่เหมือนใครถูกสะดวกไว้ใจได้แถมสามารถเติมผ่าน ยู ไอ ดี ได้ด้วย ไอ ดี ของเราก็เลยจะปลอดภัยแน่นอน ใครเติมกับร้านนี้ขอให้กาชาสมหวังกันทุกคนนะครับ เพียง ถัดมาครับกับหัวข้อที่ สี่ ของเรานะครับ สุดท้ายแล้วในวันนี้ก็คืออาวุธแล้วก็อาร์ติแฟกต์ครับผม ด้วยความที่ตัวละครเฮโซนะครับเป็นตัวละครที่มีเปอร์เซ็นต์ damage เนี่ยค่อนข้างสูงเลยทุกคน รวมๆแล้วรวมโบนัสต่างๆแล้วเนี่ยมันเป็นหลักเลขพันได้เลยนะ แล้วการชาร์จต่อยเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับค่าพลังโจมตีครับผม ดังนั้นตัวละครเฮโซ ผมค่อนข้างเชียร์ไปทางสาย damage ธาตุลมนะครับ ส่วนการ combo นะครับผมเราเน้นกระจายธาตุให้ติดพอ แล้วเดี๋ยวให้ตัวละครที่มีค่าชำนาญธาตุเนี่ยมาปิด combo อีกทีหนึ่งนะครับ ใครที่อยากลองเล่นสายชำนาญธาตุเนี่ยก็พอเล่นได้นะเผื่ออยากลองครับ แต่อาวุธที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นสาย damage นะครับ เพราะว่าเราอยากจะชาร์จต่อยกันอย่างบ้าพลังครับทุกคน มาเริ่มกันที่อาวุธชิ้นแรกครับกับ Lost Player ครับผมสำหรับอาวุธชิ้นนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับค่าอัตรา cri ที่ค่อนข้างสูงเลย สามสิบสามจุดหนึ่ง ครับผม มีการเคลื่อนที่เร็วขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ยังไม่พอเราจะสามารถได้รับโบนัสธาตุทุกๆ สี่ วินาทีที่เราอยู่ในสนาม รวมสูงสุดถึง สี่ stack ด้วยกัน ซึ่งเฮโซเป็นตัวละครที่จะต้องเตะต่อยอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นอาวุธนี้ก็จะเหมาะมากๆกับตัวละครที่อยู่ในสนามแบบนี้ครับ ถัดมาครับอีกหนึ่งอาวุธที่ดีไม่แพ้กันกับคากุระเวอริตี้นะครับผม เปลี่ยนจาก cri rate มาเป็น cri damage อยู่ที่ หกสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์นะครับผม ทุกๆ ครั้งที่เราใช้สกิลธาตุเนี่ยจะมีการเก็บ stack ที่จะบวกโบนัสสกิลธาตุเสริมขึ้นไปอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เก็บไปคูณได้ สาม stack นะครับ พอเก็บเต็มปุ๊บ ได้รับโบนัสธาตุเพิ่มมาอีก เฮโซเป็นตัวละครที่สกิลธาตุอยู่ที่ สิบ วินาที ก็ถือว่าเหมาะมากๆครับสำหรับคากุระเวอริตี้นี้ ถัดมาครับมาดูอาวุธสายค่าพลังโจมตีบ้างครับกับ Skyward Atlas นะครับผมอาวุธนี้มาพร้อมกับค่าพลังโจมตีพื้นฐานที่สูงเลยถึง หกร้อยเจ็ดสิบสี่ เนาะมาพร้อมกับค่า Attack อีก สามสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับและมีค่าโบนัสธาตุมาให้ฟรีๆอีก สิบสองถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ตามการขัดเกลาอาวุธนี้ถือว่าใช้งานง่ายนะครับผม อันดับที่ สี่ เนี่ยก็จะเป็น Memory of Dust นะครับผม อันนี้ก็จะคล้ายๆกับ Skyward Atlas แต่จะมีข้อเสียตรงที่ว่าเราจะต้องมีตัวละครมาช่วยเปิดเกราะเพื่อให้ตัวของอาวุธนี้ได้ใช้งานเอฟเฟกต์ของเขานะครับ อาวุธ ห้า ดาวไปแล้วมาดูอาวุธ สี่ ดาวกันบ้างครับ ผมขอเชียร์เป็นอันแรกเลยกับ Solar Pearl ครับ หรืออาวุธ Battle Pass นั่นเอง อันนี้เรียกว่าเหมาะมากๆเลย เพราะว่าตัวละครเฮโซเนี่ยมีการใช้ทางการโจมตีปกติ แล้วก็สกิล ulti สกิลธาตุวนกันไปวนกันมาอยู่แล้ว ซึ่งเจ้า Solar Pearl นะครับจะช่วยบวกโบนัสความแรงให้แรงขึ้นถึง ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับ ถัดมาครับ ถ้าเป็นตัวละคร damage สายสื่อเวทเนี่ย ก็จะหนีไม่พ้น The Visit นะครับผม มาพร้อมกับค่า cri damage อยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหนึ่ง แล้วก็ยังมี Random Buff ให้เราได้ตื่นเต้นให้เราได้หวือหวากันด้วยครับ และอีกหนึ่งอาวุธสุดท้ายครับกับ Black Cliff Arcade ครับผม อันนี้ก็เป็น cri damage เหมือนกัน ห้าสิบห้าจุดหนึ่ง เนาะซื้อจากร้านค้าก็ถือว่าใช้งานได้ครับ อาวุธไปแล้วนะครับ ถัดมาเรามาดูอาร์ติแฟกต์กันบ้างครับสำหรับตัวเฮโซเอง เซตที่ผมแนะนำนะครับ ผมแนะนำเป็น สอง Viridescent Venerer นะครับ แล้วก็ สอง ค่าพลังโจมตีเซตไหนก็ได้นะครับผม อันนี้ก็จะมาช่วยเสริม damage ของเฮโซให้แรงที่สุดครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอาตัวเฮโซเนี่ยไปเป็นตัวลดต้านทานให้กับตัวละคร damage รองในทีมของเรา ก็สามารถใส่เป็น สี่ Viridescent Venerer ได้เช่นกันครับ ส่วน stat ของ อาร์ติแฟกต์ นะครับ นาฬิกาจะใส่เป็นพลังโจมตี ถ้วยใส่เป็นโบนัสลมนะครับผม หมวกใส่เป็นอัตรา cri หรือว่าความแรง cri ขึ้นอยู่กับอาวุธที่ใส่ stat รองของเราทุกคนพยายามทำอัตรา cri เอาไว้ให้เกิน หกสิบ ขึ้นไปนะ cri damage เอาให้เป็น สอง เท่าของอัตรา cri เป็นอย่างน้อยนะครับ แล้วก็ค่าพลังโจมตีเนี่ยก็ทำตามมาสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับผม และนั่นก็เป็นทั้งหมดของข้อมูลตัวละคร Shikanoin Heizou ยอดนักสืบของเรานะครับผม เป็นยังไงกันบ้างใครโดนตัวละครตัวนี้ตกกันบ้างครับ ผมรู้สึกว่าเฮโซเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจในเรื่องของ gameplay มากๆเลยครับ มีความแตกต่างจากตัวละครอื่น ถึงการทำ damage ก้อนใหญ่ๆของเขาเนี่ยจะไม่ต่อเนื่องนะ แต่มันก็เป็นก้อนใหญ่ๆที่น่าจะหวือหวาน่าดูเลยครับอดใจรอเล่นไม่ไหวแล้วครับสำหรับตัวละครนี้ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ หกหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด Subscriber จากทาง YouTube ครับใกล้จะ เจ็ดหมื่น แล้วนะทุกคน ใครอยากจะให้กำลังใจสื่อๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันคนละหนึ่งทีนะครับสำหรับคลิปนี้ผมแล้วก็เฮโซก็ขอตัวลาทุกคนไปสืบคดีต่อแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Fracture! Can't fool me!
Next time, let's go fish blasting together.